มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า เขาเจ้าดึงยกยอน้อย เจ็ด วิถีชีวิตคนอีสานทำมาหากิน ตื่นขึ้นมาก็ทำมาหากิน โอ้ ได้ตัวหนึ่ง เออ ฟุกจบเจีย สั่วสิมาถืกแต่ละตัว หากินลำบาก การทำมาหากินของคน แต่ละคนก็บ่คือกัน เอ่อ เลาดึงมาถืกตัวหนึ่ง ยกยอน้อย บัดนี้ก็ลงอีก รอจังหวะมันสิเข้ามา อันนี้ก็ผู้หนึ่ง กำลังแต่งหม้อง ยกยอหม้องดึงอยู่กลางน้ำ เออ มันยิงซั่นตั่วนี่ อือ เพิ่นหมู่นั้นดึงอีกแล้ว ดีดีดีขึ้น ดึงขึ้น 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 ปั๊บ นี่ก็มายิงคือกัน ปั๊บ บาดนี้ ถืกบ่ถืก โอ้ย ถืกตัวน้อยๆ ตัวนี้ลองลองมานี่ จักเพิ่นลอยหาหยัง หึ โอ้ แม่ยิง เก่งแท้วะ เออ การทำมาหากินคนเนาะ ก็ความเป็นอยู่ ขี่หยัง ขี่กระตุง โอ้ มีกระตุงน้ำน้อยขี่พร้อม กัน กันจมน้ำว่าซั่น เออ ขี่กระตุงลองลองมา เออ ไปเบิ่งมาแม่ยิง <laughs> แต่อยากหัว โอ้ เลาไปแต่งหม้องดึงสะดุ้งก็กลับมาเอา เบิ่งเพิ่นเท่านั้นดึงมืออีก ว่าจะถืกหรือไม่ถืก ลุ้น มีหรือไม่ มีหรือไม่ มีหรือไม่มี โอ้ย บัดนี้ฟ้าวจ่อย <laughs> ฟ้าวซ้ำ